Learn Thai Happily krab. Hello everyone. This is Learn Thai Happily with me, kru Sang. Do you know how to say safe in the Thai language? If you don't know, you should watch this video because today I'm going to teach you about how to say safe like a native. If you watch this video, you will understand the deep meaning in the Thai language, and you can say save in Thai to Thai people correctly. Firstly, I would like to introduce the first Thai meaning of save is Ban, thuk. ban thuk. You can say Bantuk when you want to store your digital files on your devices. You can learn how to say บันทึก as save from these examples. เราขอแนะนำให้คุณบันทึกเป็นประจำโดยคลิกที่ปุ่มอัปเดตเราขอแนะนำให้คุณบันทึกเป็นประจำโดยคลิกที่ปุ่มอัปเดตเราขอแนะนำให้ means we recommend คุณบันทึกเป็นประจำ means you save regularly โดยคลิก ที่ปุ่มอัปเดต means by clicking on the update button ข้อมูลสามารถถูกบันทึกลงใน Google Drive ข้อมูลสามารถถูกบันทึกลงใน Google Drive ข้อมูลสามารถถูกบันทึก means the data can be saved ลงใน Google Drive means on Google Drive This is an example conversation of saying the words บันทึกคุณบันทึกไฟล์ของคุณไหมคุณบันทึกไฟล์ของคุณไหมใช่ฉันทำแล้วไม่ต้องกังวลใช่ฉันทำแล้วไม่ต้องกังวลคุณบันทึก means did you save ไฟล์ของคุณ means your file ไม is similar to a q u e s t i o n mark ใช่ฉันทำแล้ว means yes I did ไม่ต้องกังวล means don't worry next ประหยัดประหยัด you can say ประหยัด when you want to avoid wasting something ขยะ Recycl ิช่วยประหยัดพลังงานขยะ Recycl e ช่วยประหยัดพลังงาน ขยะ r e c y c l e means recycling waste ช่วยประหยัดพลังงาน means s a v e energy จองล่วงหน้าประหยัด50บาทจองล่วงหน้าประหยัด50บาทจองล่วงหน้า means book early ประหยัด50บาท means save 50บาท this is an example conversation of saying the word ประหยัด เราจะนั่งแท็กซี่ไปเพื่อประหยัดเวลาเราจะนั่งแท็กซี่ไปเพื่อประหยัดเวลาฉันเห็นด้วยกับคุณฉันเห็นด้วยกับคุณเราจะนั่งแท็กซี่ไป means we will take the cab เพื่อประหยัดเวลา means to save time ฉันเห็นด้วย means I agree กับคุณ means with you and sometimes you can say ประหยัด when you want to save someone's time or your time มันจะประหยัดเวลาถ้าเราไปโดยรถยนต์มันจะประหยัดเวลาถ้าเราไปโดยรถยนต์มันจะประหยัดเวลา means it will save time ถ้าเราไปโดยรถยนต์น means If we go by car คุณสามารถประหยัดเวลาได้ง่ายๆด้วยการซื้อของออนไลน์คุณสามารถประหยัดเวลาได้ง่ายๆด้วยการซื้อของออนไลน์คุณสามารถประหยัดเวลาได้ง่ายๆ means you can save time easily ด้วยการซื้อของออนไลน์ means b y shopping online. This is an example conversation of saying the word ประหยัดทำไมฉันควรซื้อเครื่องล้างจานทำไมฉันควรซื้อเครื่องล้างจานคุณสามารถประหยัดเวลาได้ด้วยเครื่องล้างจานนี้คุณสามารถประหยัดเวลาได้ด้วยเครื่องล้างจานนี้ ทำไม means why ฉันควรซื้อเครื่องล้างจาน means should I buy a dishwasher คุณสามารถประหยัดเวลาได้ means you can save time ด้วยเครื่องล้างจานนี้ means with the dish washer next เก็บเงินเก็บเงิน you can say เก็บเงิน when you want to save your money in order to buy something เธอกำลังเก็บเงิน เพื่อซื้อรถใหม่เธอกำลังเก็บเงินเพื่อซื้อรถใหม่เธอกำลังเก็บเงิน means she's saving up เพื่อซื้อรถใหม่ means to buy a new car เราเก็บเงินเพื่อไปประเทศไทยเราเก็บเงินเพื่อไปประเทศไทยเราเก็บเงิน means we've been saving up เพื่อไปประเทศไทย means to go to Thailand. This is an example conversation of saying the w o r d เก็บเงินทำไมคุณถึงเก็บเงินได้ทุกวันทำไมคุณถึงเก็บเงินได้ทุกวันเพราะฉันต้องการซื้อสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่เพราะฉันต้องการซื้อ สมาร์ทโฟนเครื่องใหม่ทำไมคุณ m i s s why do you ถึงเก็บเงิน means save up ได้ทุกวัน m i s s every day เพราะฉันต้องการซื้อ means because I want to buy สมาร์ทโฟนเครื่องใหม่ m i s s a new smartphone next ช่วยช่วย you can say ช่วย when you want to keep someone or something safe from danger death or harm การคาดเข็มขัดนิรภัยช่วยชีวิตผู้คนมากมายการคาดเข็มขัดนิรภัยช่วยชีวิตผู้คนมากมายการคาดเข็มขัดนิรภัย means wearing seat belts ช่วยชีวิตผู้คนมากมาย means has saved many lives เราทุกคนต้องทำส่วนของเราเพื่อช่วยโลก เราทุกคนต้องทำส่วนของเราเพื่อช่วยโลกเราทุกคนต้องทำส่วนของเรา means we all need to do our part เพื่อช่วยโลก means to save the planet This is an example conversation of saying the word ช่วยทำไมเขาถึงยืมเงินของคุณทำไมเขาถึงยืมเงินของคุณ เพราะเขาต้องการช่วยธุรกิจของเขาเพราะเขาต้องการช่วยธุรกิจของเขาทำไม m i s s Why เขาถึงยืมเงินของคุณ m i s s Did he borrow your money เพราะเขาต้องการ m i s s Because he had to ช่วยธุรกิจของเขา means To save his business and the last one say in Thai means รักษารักษา ,or ปกป้องปกป้อง you can say รักษา and ปกป้อง when you want to keep someone or something safe from danger too การปลูกต้นไม้เป็นวิธีที่รักษาโลกของเราการปลูกต้นไม้เป็นวิธีที่รักษาโลกของเรา การปลูกต้นไม้เป็นวิธี means planting a tree is a way ที่รักษาโลกของเรา means to save our planet ฉันหยุดซื้อของที่ทำจากสัตว์เพื่อปกป้องชีวิตพวกมันฉันหยุดซื้อของที่ทำจากสัตว์เพื่อปกป้องชีวิตพวกมันฉันหยุดซื้อของที่ทำจากสัตว์ means I stop buying products made from animals เพื่อปกป้องชีวิตพวกมัน means for saving their lives. This is an example conversation of saying the words ปกป้องทำไมคุณไม่ซื้องาช้างทำไมคุณไม่ซื้องาช้างฉันอยากปกป้องชีวิตพวกมันฉันอยากปกป้องชีวิต พวกมันทำไม means why คุณไม่ซื้องาช้าง means didn't you buy ivorys ฉันอยาก means I want ปกป้องชีวิตพวกมัน means to save their lives these are different ways to say save in the Thai language like a native if you have any question about this video you can leave your question in the comments I'm here to help you, and I will give my answers or my examples to make you understand more. Or if you would like to learn other topics about the Thai language, Thai food, Thai alphabet, or everything in Thailand that you would like to know, you can leave your request in the comment too i will be your request to make a video and teach you directly on my youtube channel or other platforms if you would like to learn thai with me please subscribe my channel learn thai happily with me krustang and don't forget to click the bell icon for getting the notification when i upload my video Do you will get my notification and i will upload a new video from sunday to friday To make sure that you can learn Thai with me six days a week ขอบคุณที่เรียนภาษาไทยกับผมพูดภาษาไทยกับผมและดูวิดีโอผมแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ